แต่สีที่ชอบที่สุดคือสีนี้ที่ทาให้ดูกันก็คือเบอร์เจ็ด See Right Through นะคะ แปลว่าอะไร รู้เช่นเห็นชาติใช่ไหมพี่เวหนึ่งศูนย์หนึ่ง Bunny Tongue ก็คือสีลิ้นกระต่าย ชื่อสีมันคือมันทำให้เราแบบอยากลองแล้วเนาะ ถามว่า choose ไหม อืม รู้สึกว่าทุกสีสวย แต่สีที่จึ้งที่สุดมีสีเดียว และถ้ายิ่งเราทิ้งไว้นานเนี่ย ติดทนมาก ติดทนจนท้อ บอกเลยติดทนจนเช็ดไม่ออก เอางี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่า
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
ช่วงนี้ลิปออกเยอะมากค่ะ ดิฉันชอบงานลงงานลิปฉันก็ตำมาฉ่ำโดยเฉพาะแบรนด์ไทย ทุกคนรู้โลกรู้ดิฉัน support แบรนด์ไทย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้โดยการกด follow ช่องกด subscribe ช่องของเรานะคะ หลายๆคนติดตามกันมาหลายปีดูหลายวิดีโอ แต่ว่าอาจจะลืม support ผู้หญิงคนนี้ด้วยการกด subscribe นะคะ กด subscribe กดไลค์วิดีโอนี้ได้เลยนะจ๊ะ พูดมาแล้วมีมีสอง key message แล้ว ทั้งเรื่องลิปทั้งเรื่องอะไรอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ มารวบรวมลิปแบรนด์ไทยที่ตาเพิ่งได้ลองช่วงใหม่ๆมาเนี่ย มาเมาส์กันว่าตัวไหน choose ตัวไหน ไม่น่า choose ตัวแรกนะคะเป็นของ Cathy Doll Not Too Matte Not Too Glow Not Too Skinny Not Too Big Not Too oh whatever เออไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวฉันแต่งเอง ตัวนี้ตอนที่ออกมาคือหวีดมาก อยากลองมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามี cushion ที่ชื่อรุ่นว่า Not Too Matte แล้วก็ตาลอง cushion นั้นแล้วก็รู้สึกว่าชอบชอบ finish ชอบอะไรของเขามาก ก็เลยอยากรู้ว่าเวลาออกมาเป็นลิปแล้วแบบชื่อรุ่นว่า not too matte เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ก็พอเดาๆได้ว่าก็อาจจะ finish matte แต่ไม่ได้ matte เกิน แล้วพอมาได้ลองเนี่ย เออค่อนข้างว้าวซ่า เพราะว่าเนื้อเนี่ยนะคะเวลาเราดึงออกมาจากแท่งเนี่ย มันจะเป็นน้ำๆเลย มันจะไม่ได้เป็นเหมือนครีมครีมหรือว่าเป็น matte matte พอทาลงบนปากเนี่ยเกลี่ยง่ายทาง่าย แต่พอเขาเซ็ตตัวปุ๊บ มันจะเป็น matte ที่เป็นนุ่มๆ เป็น cloud ๆหน่อยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย blend ง่าย สีสวยทุกสีหรือเปล่าไม่รู้ แต่สีที่ชอบที่สุดคือสีนี้ที่ทาให้ดูกันก็คือเบอร์เจ็ด See Right Through นะคะ แปลว่าอะไร รู้เช่นเห็นชาติใช่ไหมพี่เว See right through แปลว่าฉันรู้เช่นเห็นชาติ I see you right through ค่ะ เออ เป็นสีนูดติดพีช พีชติดนูด ทาแล้วสวยดูไม่แก่นะคะ ดูแบบดูหวานหวานดูไม่ได้fierce เกิน ทาได้ทุกวันนะคะ แต่เขาจะไม่ได้ติดทนมาก เออ เวลากินคงกินก็อาจจะมีหลุดบ้างระหว่างวันมีหลุดบ้างนิดหน่อย แต่ข้อดีของความที่เนื้อเขาเบาๆ ทาง่ายๆเนี่ยค่ะ ระหว่างวันนะเราสามารถเติมได้โดยที่มันดูไม่เคลอะไม่บง ไม่บึน ไม่หนักปากเกิน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียเล็กๆน้อยๆ ตัวนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าดิฉันนั้น choose ค่ะ I I choose you Pikachu ไปเรื่อยมาก ตัวต่อมานะคะ ตัวที่สอง ตัวนี้เป็นของ Dazzle Me ค่ะ เขาทำลิปกดกดลิปปอกแป๊กลิปปากกามาแล้วจ้า และสีที่ลองให้ดูกันวันนี้เป็นสีที่ดิฉันชอบมากนะคะ ก็คือสี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Bunny Tongue ก็คือสีลิ้นกระต่าย ชื่อสีมันคือมันทำให้เราแบบอยากลองแล้วเนาะ พอลองว้ายสีสวยจริง น่ารัก แต่มันจะดูแปนแลนจันแลนนิดนึงนะ ถ้ามันเป็นลิ้นกระต่ายของแบรนด์อื่นๆอะ สีมันจะโปร่งๆหน่อย คนที่แบบปากคล้ำหรือว่าปากแบบมีสีเข้มอะ จะไม่ค่อยรอด แต่ตัวนี้เป็นสีลิ้นกระต่ายที่มันทึบขึ้นมาหน่อย ทารอดแน่นอน แต่พอมันทึบปุ๊บ สีมันก็จะเข้มนิดนึง แจ้นๆนิดนึง อาจจะต้องแบบ blend blend ดีๆ แต่ถามว่าสวยไหม สวย finish ของเขาก็จะเป็นลิปที่มันมีความฉ่ำๆ วาวๆ แต่ถ้าถามว่าในยุคนี้ที่เรามีลิปกดๆประมาณหนึ่งร้อยแบรนด์ทำออกมาแล้วนะ เนื้อเขาวาวซ่าไหม เพราะว่าออกมาทีหลัง เนื้อดี แต่ไม่ได้วาวซ่า ไม่ได้แตกต่างขนาดนั้น มันมีที่ฉ่ำกว่านี้ มันมีที่แบบทาแล้ว กว่านี้นะคะ ถ้าถามว่าสวยไหม สวย เนื้อดีไหม ดีตามมาตรฐาน ดีตามทำนองครรลองคลองธรรมนะคะ ข้อดีของเขาคือราคาเบา เออ ราคาเบา น่ารักตำได้ง่ายๆ ถามว่า choose ไหม อืม ไม่ได้แย่นะ แต่ยังไม่ choose ละกัน เอ้ย นิดนึง นิดนึง ต่อมานะคะ Lip It X Milky นะคะ ที่นิสามณีเนี่ยเขาไป X กับคุณแม่ Milky นั่นเอง ซึ่งตอนที่ออกมาแต่ตื่นเต้นมาก จริงๆเป็นคนชอบลิป matte นะ แต่ก็จะชอบ matte ที่มันแบบไม่ได้ matte เกิน แล้วช่วงแบบยุคนี้ที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็จะชอบแบบลิป glow กันอะไรกัน กระแสของลิป matte เนี่ยก็จะบางลงไป คนก็จะทำลิป matte น้อยลง แล้วด้วยความเป็นแม่มิลกี้เนาะ เขาก็จะมีความแบบ taste แบบฝอๆหน่อยๆ สีแต่ละสีออกมาคือสวยมาก เป็นสีโทนนูดทั้งนั้น จะมีนูดติ่งชมพู นูดติ่งน้ำตาล นูดติ่งนู่นนูดติ่งนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตำมาทุกสีแม่งเลย แต่สีที่ถูกจริตนี่มากที่สุดก็คือสี Blossom Milk Tea นะคะ เป็นสีที่มันแบบน่าจะ cool tone มั้ง ไอ้แต่เป็นคนชอบแบบสีลิปสี cool tone นะคะ ตัวเนี้ยพอทาปุ๊บมันจะมีความคาวๆเลย แบบไม่ใช่แบบคาวเหม็นคาวนะ cloud แบบก้อนเมฆอะนุ่มๆเลย มันจะไม่ได้เปียกมากนะคะ แต่มันก็จะไม่ได้แห้งมาก พอเซตตัวนี่คือสวยดี ชอบ ชอบ finish แต่
เนี่ยเนี่ย
อุ้ยมีแต่
มีแต่ตลอดเลย
คำว่าแต่ ไอตาลองแล้วทุกสี รู้สึกว่าทุกสีสวย แต่สีที่จึ้งที่สุดมีสีเดียว คือสีนี้ สีอื่นก็จะแบบก็สวย แต่ไม่ได้แบบโอ้ยแบบอืมเสิร์ฟอะไรขนาดนั้น แล้วเนื้อเนี่ยทำได้ดี แต่จะมีความค่อนข้างที่จะคล้ายคลึง not too matte นิดหนึ่ง เนื้อตัวนี้จะมีความแบบมีน้ำหนักบนปากกว่านิดหนึ่งนะคะ แต่ภาพรวมของทั้งสองตัวก็จะเป็นเนื้อ matte ที่มันเบาอยู่ดี ถามว่า choose ไหม อุ้ยมีทั้งชมมีทั้งตี ทั้งชมทั้งตี ส่วนตัวตา ชูส แต่ตาจะ choose แค่สีนี้ สีนี้เป็นสีที่รู้สึกว่าทาได้ในทุกๆวัน ทาให้หน้าแล้วมันดูแบบดูฝอที่สดใส ดูไม่เป็นแก่ๆ ก็ choose สีนี้ซื้อตามสีนี้ได้ดี แต่ถ้าใครชอบสีอื่นก็ก็แล้วแต่คุณค่ะ ลุควันนี้นะคะเป็นสาวแว่น แต่ว่าจริงๆแล้วอะก็ติดขนตาฉ่ำอยู่นะคะ อยากให้ดูวันนี้ติดขนตานี่ตัวนี้ค่ะ น้อง Bling Eye ขนตาแบบมีกาวในตัวจ้า ไอตาติดเบอร์สี่นะคะ ตัวนี้เบอร์สี่คือมีความแบบยาวจึ้งเวอร์อะไรเวอร์นี่ตัวนี้ แต่เวลาติดมาก็คือสวยนะเธอ ทรงของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาติดก็คือออกมาแบบนี้เลยค่ะ มีความฟูๆห่างตาก็จะยาวๆเชิดๆ สวยมากจ้า เขาไปตำกันได้นะคะ นี่ปักตะกร้าไว้ให้แหละ ต่อมานะคะ ตัวนี้เลยค่ะของสะสิแพ็คกล่องแพ็กเกจดูไปด้วยฝรั่งมังค่านะคะเออ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกตัวเองว่า Jelly Tint Balm อะเอาสิ เป็นมันไปให้หมดเลย เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีแล้วกันเออ แต่ทำเนื้อมาค่อนข้างครบถ้วนอย่างที่เคลมตัวเอง มันมีความเจลลี่ที่หยุ่นหยุ่นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้หยุ่นมาก รู้สึกว่ามีความเป็นเจลลี่กับ balm ที่ถูกต้อง แต่ว่ามีความเป็น balm มากกว่าเจลลี่ ทาง่ายอยู่บนปาก ไม่วิ่งบนปาก เกาะปากได้ดีประมาณหนึ่ง และเป็น tint ด้วยก็คือมีความ stain บนปาก สีนี้ที่ตาเลือกมาก็คือสี ศูนย์เจ็ด Sugarholic เป็นสีที่สวย แต่ว่าสีจะไม่ได้เป็นตามสีหลอดแบบนี้เป๊ะๆ ตอนทาแรกๆออกมาสีมันจะเป็นจางๆ มันเป็นสีแค่แบบเบาๆ เหมือน balm สีเบาๆ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็น tint เนี่ยนะคะ สี tint เขาจะค่อยๆออกมา แล้วสีมันจะค่อยๆเข้มขึ้น และถ้ายิ่งเราทิ้งไว้นานเนี่ยติดทนมาก ติดทนจนท้อ บอกเลยติดทนจนเช็ดไม่ออก เอางี้ ถ้าใครอยากได้ลิปบาล์มที่มันติดทนตัวนี้ แต่ว่าถ้าอยากได้ไม่ต้องติดทนมาก แนะนำว่าอย่าทาเยอะ แล้วก็อย่าทาทิ้งไว้นานนะคะ และถามว่าถูกใจไอตาไหมก็ก็ดี ก็ถือว่าโอเค ก็ชอบ แต่ก็ไม่ได้ว้าวซ่าอะไรขนาดนั้น เพราะว่าสีที่ถูกใจไอตาไอตาแบบมีครบทุกสี แต่สีที่มันเป็นโทนแบบนัวนัวติดติดม่วงนิดนิดอ่ะ มันไม่ค่อยมี มันจะมีสีที่มันติดส้มติดส้มซะเยอะหน่อย ขนาดสีนี้ที่แบบรู้สึกว่า อุ๊ย ถ้าได้สีแบบตามหลอดเนี่ยจะสวยมากเลย มันก็ยังไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยโดนอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ขออนุญาตไม่ชูสละกันค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือของ In two It ค่ะ แท่งน่ารักมากเป็นสีชมพูชมใจ ตัวนี้ อุ๊ยจำไม่ได้เขาเรียกว่าตัวเองว่าอะไรวะ เหมือนมันมันมันจะมีรุ่นรุ่นรุ่นที่มันแบบเป็นเป็น matte tint อะไรสักอย่าง หาก่อน
Twelve seconds later.
Water Tint Blur Liquid Lip เออ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น Water Tint Water แล้วเป็น Tint แล้วก็เป็น Liquid ลิปตกลงเป็น water หรือเป็น liquid อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกแต่ก็แบบจะเอาอะไรก็สักอย่างหนึ่ง แล้วพอได้ลองแบบอ๋อเออ มันตรงอย่างที่เขาเรียกตัวเองจริงๆ ทาบนปากมันเป็นน้ำๆ มันเป็น water เหมือนเป็น lip tint water แต่พอเขาเซ็ตตัวปุ๊บ มันจะมีความนุ่มๆ กึ่งๆ matte นัวๆ โคลนๆ แต่ก็ไม่ได้โคลนจนเกินไป เออ เป็นเนื้อที่รู้สึกว่า ว้าวซ่าอยู่เหมือนกัน แล้วก็สีเนี่ย ตอนแรกทามันจะเบาๆ แต่ว่าด้วยความที่เขามี tint มาเขาจะมีสี stain อยู่ด้วย แล้วมันจะเหมือนจะเข้มขึ้นอีกนิดนึง แล้วสีติดทนมาก อีสี stain ของเขาโอ้อันเนี้ยว่าอันนี้ติดทนจนท้อ อันนี้ท้อยิ่งกว่า ลิงถือลูกท้อเลย อาบน้ำก็ละเช็ดหน้าก็ละ ตื่นมาตอนเช้า ปากยังแดงอยู่ทำนี้นะ จะสวยไปถึงไหน จะสวยไปถึงวันพรุ่งนี้ถึงวันมะรืนไม่กะให้ไม่สวยบ้างเหรอ ถามว่าชอบ finish ไหมชอบ มีความทาแล้วแบบเออมันนุ่มๆปากเบาๆ สบายๆ เอ้ยดีอะแต่เขาก็มีข้อเสียของเขาก็คือ เขาจะมีความแบบนัวๆบนปาก แล้วเวลาทาถ้าเขายังไม่เซ็ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งเม้มปาก เพราะเขายังมีโอกาสที่จะย้ายอยู่นะคะ ดิฉันเคยทาแล้วก็เผลอเม้มปาก เอ้า ไม่สวยเลยอ่ะ อ่ะ blend กันใหม่ blend กันใหม่ แต่อย่างน้อยถึงแม้ว่าเผลอเม้มปากไปอ่ะ มันก็ยังไม่ได้เละถึงขั้นว่ามันแก้อะไรไม่ได้ เรายังใช้มือมา blend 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 ได้อยู่นะคะ เออ ได้อยู่ อันนี้เป็นข้อเสียของเขา แล้วก็อีกนิดนึงก็คือ ไม่ต้องทาเยอะ ถ้าทาเยอะเนี่ย เนื้อมันจะกองกองกองกันขึ้นมา ทาตอนแรกอะสีมันเบาๆ เราจะรู้สึกว่า อืม สีมันนิดเดียวเองหรือเปล่า อ๋อไม่นิดค่ะ รอแป๊บหนึ่งสีชัดแน่นอนแล้วติดทนไปถึงมะรืนเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่า ชูสค่ะ เอ้ย ถึงแม้ว่าจะติของเขาไอ้นู่นไอ้นี่แต่ก็แอบชูสอยู่นิดนึงนะคะ นี่นะคะลิปแบรนด์ไทย ห้า แบรนด์ที่ตาได้ลองช่วงนี้นะคะ จะมีทั้ง ชูสและไม่ ชูส แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีแบรนด์ไหนที่รู้สึกว่า perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่ว่าถ้าเรารู้ข้อเสียของเขา แล้วเราลองศึกษาว่าเออมันต้องใช้แบบไหน ตัวนี้มันอาจจะต้องแบบนี้ ตัวนี้มันอาจจะต้องแบบนี้ มันจะทำให้เราใช้ลิปได้ดีมากขึ้น คุ้มเงินเรามากขึ้น แล้วก็ไม่นอยอะอะบางทีเรารู้สึกว่าฉันซื้อลิปอันนี้มาสมมติ สามร้อย มันจะต้อง perfect นั่นนู่นนี่ แต่ถ้าข้อเสียของเขาเล็กๆน้อยๆ แล้วเราพอใช้เป็นก็โอเคนะ แต่ว่าอันที่ตามไม่ choose ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ อาจจะแค่แบบไม่ได้ถูกใจเราซะทีเดียว ไม่ถูกใจดิฉันก็อาจจะถูกใจคุณ เพราะฉะนั้นคุณมีตัวไหนบ้าง คุณชอบตัวไหน คุณไม่ชอบตัวไหน เมาท์มอยกันมาได้นะคะ ในช่องคอมเมนต์ที่ฉันรออ่านอยู่นะคะ แล้วมีอะไรที่ออกมาอีก อย่าลืมมากระซิบบอกกันนะคะ ไม่ว่าจะช่องทาง YouTube Facebook TikTok Instagram นะคะ หรือว่าจะทางโทรเลข อุ้ย เก่ามาก Lemon Eight เออ ก็เข้าไปเมาท์มอยดูคอนเทนต์ต่างๆของดิฉันได้ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ เออ แต่ว่าห้าม report ผู้หญิงคนนี้นะคะ เอ้า แล้วไปชี้โพงให้กระรอกทำไมเนี่ย เดี๋ยวเขากดเล่นกัน เอาเป็นว่าใครดูอยู่นะคะ กด subscribe กดไลค์วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ สำหรับวันนี้ผู้หญิงคนนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
Into Borderland เอ้า ไม่ใช่ ผิดค่ะ ชาวหอค่ะ